ตอนนี้คณะเรารอรับหลวงตาบุญชื่นนะครับพอดีหลวงตาบุญชื่นจะเดินทางมา ว่าไงลูกโรงเรียนไหนจ๊ะโรงเรียนอะไร
บ้านดอนนิวครับ
ผอชื่ออะไรคนก่อนนี้เอาคนก่อนก่อน รอไหม
รอครับรอครับ
ไหนใครเป็นลูกศิษย์ผอธัญเทพ และระหว่างผอธัญเทพกับพี่ใครหรอ
ผอโรงเรียนหรือเปล่าครับ อ๋อมาจากศึกษาธิการเอ๊ะศึกษาธิการท่านไปที่โน่นยังไปที่พักสงฆ์หลวงตาหรือยังเคยไปไหม ไปมาแล้วใช่ไหมครับอ๋อผมว่าได้ยินคุ้นๆอยู่ ไปมาแล้วนะครับ
อันนี้ยูทูบเบอร์ช่องไหนครับ
กั้งสุริยาชาแนลนะครับ
อ๋อใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันนะ
สามที่สุดที่นครครับ
นั่น
ครับ
อ่าดีๆครับดีๆมาช่วยกันเป็นสื่อในสะพานบุญในข้อวัดปฏิบัติของหลวงตาครูบาอาจารย์ภิกษุ
ครับ โอ้โห พอดีวันนี้
สงฆ์ที่อยู่ในพุทธศาสนานะครับ อ่าก็เคยบอกเสมอว่านะครับพูดกับท่านผู้ชมเสมอว่าอ่าไม่ใช่เฉพาะหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธเพียงรูปเดียวนะครับ ที่เราเป็นสื่อสะพานบุญให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้รู้ในข้อวัดปฏิบัติของหลวงของพระนะครับ แม้แต่ว่ารูปอื่นถ้าเรามีโอกาสไปนะครับ เป็นสะพานบุญเราก็จะได้บอกเป็นสื่อเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับ
โอ้ตอนนี้หลวงตามาแล้ว
มาใหม่หรือมาเก่าเนี่ยท่านนี้
นะครับ ตอนนี้หลวงตามาแล้วนะครับ
ช่วยช่วยเป็นพี่บุญช่วยเป็นพี่หลวงตาบุญชื่น
ก็เรามาพบ ตรงนี้เป็นวาสนาที่ ไม่ได้นั่นหมายเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าหลวงตาบุญชื่นจะเดินทางมานี่ เหงื่อหยดหยาดไหลไม่อาจห้ามใจหยุดยั้งความเพียร ใครร้องเพลงนี้ เท้าแตกแยกเป็นทางเกวียนเจ็บปวดเพียงใดหัวใจยิ้มสู้ สองเท้าก้าวเดิน ไม่รับเงินฉันเพียงพออยู่สวัสดีค่ะ หล่อเลี้ยงกายาพาสู้ มุ่งสู่มรรคาเส้นทางสายธรรมใครร้องเพลงนี้สวัสดีครับ อุทิศกายใจมอบไว้ไม่ห่วงรูปนาม นักรบแห่งกองทัพธรรม ปฏิบัติตาม พระศาสดา เอาหลวงปู่มันเป็นครูอาจารย์กรรมฐานนานมา ชีวิตของพระบ้านป่าที่ได้นำว่า หลวงตาบุญชื่นสวัสดีครับท่านผอ
ก็มารอ
ผมเป็นคนร้องเพลงเก่งครับ
ตาก็จะข้อหมาย
เอาขาวนั้นไปนะลูก
ก็ตั้งใจเรียนเด้อหลวงตาข้อง
อย่าเลย
เออ
ไปนะคะ
ยศ
วันนี้พักที่
ภูกระแต
บ้านภูกระแตครับวันนี้
กับท่านผอมานัทเนน้อย ครับนี้หลวงตาเดินทางมาใกล้มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านนนติ้วนะครับ นี่ ต้อง รู้สึก เสียดายมากเลยที่ผมไม่ได้เอาขากันสั่นมาทำให้ภาพไม่เสถียรนะครับ ครับพวกเรานั่งกราบหลวงตาเลยนะนั่งประนมมือเลยนะครับ ครับในขณะเดียวกันนะครับนี่
มาแล้วครับ
หลวงตามาแล้วนะครับหลวงตาท่านมาแล้ว
ยกไหวยกยกไหวเอามือแตะไว้นะครับเด้อให้เป็นคอก่อนหลวงตาก่อนเด้อ พอหลวงตาเขาเสร็จแล้วก็เอากลับไปคนละขวดสองขวดครับ ครับครับ ยอบอกมา
แตะไว้กันนะ
คนหล่อต้องข้อแรงๆใช่ไหม เออเป็นไง
ตอนนี้หลวงตาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านดอนติ้วนะครับก็ จะไปพักแรมอยู่ที่ โรงเรียนบ้านภูกระแตนะครับ
ถวายเลยนะ
พนมมือไว้เลยลูก
ถวายเลย
นี่ก็เดินตามนะครับเนาะ สาธุสาธุ
สาธุ
น้ำที่ถวายนี้หลวงตาก็จะเอาไปเป็นกองกลาง ไปทำประโยชน์ต่อไปนะครับซึ่งหลวงตาจะไม่รับจตุปัจจัยนะครับหลวงตาจะรับ น้ำรับนะครับไปเป็น กองทุนไปบริจาคต่อไปนะครับ โอ้เป็นวาสนาของน้องๆนักเรียนนะครับนี่ก็เป็น เป็นไงคุณแม่เดินไม่ไหวเลยใช่ไหม
ยางแตก
ยางแตกเดินกับลุงตาเยอะเลยเนาะกุศลเยอะมากนี่คือ
ได้ตาม
นี่คือสภาพร่างกายไม่ไหวก็ต้องพักกันไปนะครับสู้ๆครับแม่ โอ้น้องเก่งมากเลยนะครับ ว้ายนี่เป็นกู้ภัยลำน้ำโขง นะครับ เข้าเรียนลูกเข้าเรียนได้แล้วเข้าเรียนได้แล้วไปสวัสดีครับ เจ็บปวดเพียงใดหัวใจยิ้มสู้ สองเท้าก้าวเดิน ไม่รับเงินฉันเพียงพออยู่ โอเค